จะเป็นสีพิเศษซานาดะเรียวเป็นการ์ดของโอเดงย่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละครครบเลยได้แรงบันดาลใจมาจากเซนเซย่าโคโคลินักเก็ตอย่างสวยอะซองหนึ่งแถมให้สามใบผมเรียกว่าซอง error แล้วกัน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับวันนี้ต้องบอกว่ามาแรงมากๆสำหรับ Candy Toy ที่ปัจจุบันยังคงมีการแถมของเล่นอยู่นั่นก็คือแบรนด์โอเดงย่าซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์โอเดงย่านะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายที่ทำออกมาสู่ท้องตลาดนะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็มีโคโคลิมีโอโตริแล้วก็จะมีโอเดงย่าอันนี้เป็นสายเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีขนมในส่วน part ของ Samurai Trooper ทุกคนต้องบอกก่อนว่าโคตรเด็ดเลยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่ายี่ห้อ Samurai Trooper ก็คือยี่ห้อชื่อของการ์ตูนเลยนะฮะนี่ผมจะให้ดูนะฮะนี่เป็นซองก็คือเขียนว่า Samurai Trooper การ์ดพลังเห็นไหมทุกคนเป็นรส caramel corn นะครับซึ่งแถมการ์ดนะฮะเรียกว่าเป็นภาพจำและความทรงจำของเด็กยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้นะสำหรับ part นี้ซึ่ง part นี้เนี่ยแน่นอนครับก็ไม่ได้แถมให้กับตัวโอเดงย่าจากเดิมเนี่ยที่แถมให้กับขนม Samurai Trooper ใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยมาแถมให้กับนี่ครับทุกคนเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบตราโคโครินักเก็ตรสสาหร่ายนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเออ โอเคโคโครินักเก็ตรสสาหร่ายทุกคนอย่างโหดเลยกล่องใหญ่มากครับแนะนำให้ทุกคนซื้อแบบกล่องใหญ่นะเพราะว่าทุกคนจะได้มีการันตีด้วยจะได้การ์ด rare นะเป็นกล่องที่ใหญ่มากสวยด้วยทุกคนตัวกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีตัวละครครบเลยสำหรับตัวละครที่อยู่ข้างในก็จะมีซานาดะเรียวดาเตะเซจิโมริชินชูเรฟานฮาชิบะโทมะตัวละครในครบทั้งหมดห้าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกชุดเกราะที่แตกต่างกันออกไปนะฮะชุดเกราะของเล็กกะก็คือเรียกเกาะนี้ว่าเล็กกะถ้าเป็นของเซจิก็จะเรียกชุดเกราะว่าโครินถ้าเป็นซุยโคชินเนี่ยเรียกชุดเกราะว่าซุยโคส่วนคองโกเนี่ยก็จะเรียกเกาะคองโกปัตตภีเลยนะครับแล้วก็เทนคูโทมะก็จะเรียกชุดเกราะนี้ว่าเกาะเทนคูเรียกว่าครบเลยนะครับสำหรับชุดเกราะของ Samurai Trooper ซึ่งข้างหลังนะฮะก็จะเป็นขุนพลปีศาจต่างๆที่เรียกว่ามากันครบเลยนะฮะจอมปีศาจอาราโก้น่าจะอยู่ตรงกลางนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าขนมข้างในเนี่ยเป็นยังไงเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับทุกคนขนมเนี่ยจะแบ่งด้วยกันแพ็คหนึ่งมีแปดห่อเป็นการ์ดแถมแต่ซองเนี่ยก็จะแปะแล้วก็ชิดริมไว้คือประกบกันข้างในนั่นเองค่อนข้างใส่ใจเลยทีเดียวเอาออกมาชิ้นแรกก็จะเป็นของซานาดะเรียวนะครับนี่เห็นไหมโคตรสวยอะเอาเป็นว่างานสวยจริงๆครับอันนี้เป็นขนมอบกรอบโคโคลินักเก็ตเป็นรสสาหร่ายก็ยกแพ็คเลยซึ่งผมไม่รู้ว่าชุดนี้เนี่ยแถมเฉพาะของสาหร่ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ๆคือมีการ์ดแถมห่อละสองใบเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้นะครับเราจะแกะออกมาให้ทุกคนดูนะฮะถึงรูปสองตอนนี้มีเลกะเรียวนะครับอยู่ทางขวาผมซ้ายนี่คือฮาชิบะโทมะใช้ธนูเป็นอาวุธเป็นหลักนะครับก็คือโจมตีระยะไกลนั่นเองโอ้โหอันนี้แพ็คสองเลยนะครับตัวนี้เป็นดาเตะเซจิอาวุธเป็นดาบใหญ่ถ้าใคร ดู Samurai Trooper นะฮะจะรู้ว่าอาวุธต่างๆที่เขาใช้เนี่ยซามูไรในสมัยก่อนนะเป็นอาวุธที่เขามีอยู่จริงๆแต่ว่าเขาเอาอาวุธเหล่านั้นนะครับมา adapt ใช้กับชุดเกราะต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้ว Samurai Trooper ก็ได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากเซนเซย่าซึ่งตอนนั้นตีคู่กันมาเลยตัว Samurai Trooper นี่ดังมากๆเหมือนกันนะในช่วงยุค เก้าสิบ นั่นเองก็คือเพื่อนๆเนี่ยก็ต่างซื้อเกี่ยวกับ Samurai Trooper เนี่ยกันพอสมควรเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเพลงของ Samurai Trooper ก็เคยติดชาร์ตของรายการโลกของเด็กของน้าต่อยเซมเบ้ด้วยเหมือนกันตัวละครที่อยู่ในถุงอีกตัวก็คือโมริชินตัวนี้ก็จะใช้เป็นหอกจะเป็นธาตุน้ำเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนก็คือสีชุดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นธาตุอะไรใช้อาวุธอะไรแล้วก็มีความสามารถแบบไหนถ้าธาตุน้ำก็จะเป็นอ่อนโยนนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอคองโกเลยคองโกชู เดี๋ยวนะอ่าเจอละคองโกชูชูเลฟานนะครับก็จะใช้เป็นง้าวนะครับซึ่งเป็นอาวุธคู่กายของเขาแล้วก็เป็นชุดเกราะสีส้มซึ่งในอดีตเนี่ยดังมากๆลองๆจากเลกาเรียวเลยก็คือซานาดะเรียวนั่นแหละสมัยก่อนสองตัวนี้ได้รับความนิยมสำหรับเด็กยุค เก้าสิบ ค่อนข้างเยอะมากๆมีทั้งโมเดล figure ต่างๆที่ให้สะสมเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมักสะสมสองตัวนี้เป็นหลักจริงๆก็น่าสะสมทั้งห้าตัวนะครับแต่ว่าในอดีตเป็นอย่างนี้จริงๆเท่าที่ดูมานะฮะยังไม่มีลายอื่นก็จะมีลายของทั้งห้าตัวละครที่เป็นฝ่ายพระเอกของเรานะคือตอนนี้เปิดถุงมาเนี่ยผมยังไม่เจอที่เป็นตัวร้ายน่าจะเป็นตัวเอกห้าตัวเท่านั้นแล้วก็ตัดจบเลยหนึ่งห่อเนี่ยจะได้การ์ดทั้งหมดสองใบแล้วก็จะมีการ์ดให้สะสมถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแบบก็จะแบ่งหลายๆ part rare super rare มี normal อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งผมอาจจะไม่ลง detail หรือรายละเอียดแต่ว่าการ์ดที่เป็นหลักและเพื่อนๆอยากได้มากๆนะฮะก็คือการ์ด เอส เอส อาร์ ซึ่ง เอส เอส อาร์ เนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็นสองแบบก็คือเป็น เอส เอส อาร์ ศูนย์หนึ่ง และ เอส เอส อาร์ ศูนย์สอง นะครับมีอย่างละหนึ่งร้อยใบเท่านั้นในโลกนะครับทุกคนหนึ่งร้อยใบในโลกซึ่งเป็นแบรนด์ของโอเดงย่านะเว้ยโคโคริก็จริงนะครับแต่ว่าการ์ดที่เขาแถมเนี่ยจะเป็นโอเดงย่าเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากสมัยก่อนที่การ์ด Samurai Trooper เคยแถมเนี่ยไม่ได้แถมให้กับตัวขนมของโอเดงย่าครับแต่แถมให้กับขนมรสคาราเมลคอนนะครับซึ่งเป็นตราและยี่ห้อของ Samurai Trooper เจ ซี เหรียญชัยก็คือเป็นบริษัทที่ตอนนี้เป็นบริษัท เอส พี อาร์ Food นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกกันว่าขนมเนี่ยอร่อยแน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนขนมของบริษัทนี้อร่อยมากน่ากินจริงเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมา unpack นะครับแล้วก็จะมาลุ้นการ์ดกันในหนึ่งซองเนี่ยเราจะได้การ์ดอะไรแบบไหนบ้างจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ศูนย์หนึ่ง หรือไม่ถ้าใครจำได้นะก่อนหน้านี้ก็มีแตกไปบ้างนะครับสำหรับการมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู Samurai Trooper นี่ถ้าได้จริงๆนี่ผมกระโดดเลยนะเอาจริงๆเป็นคนที่สะสมการ์ดอยู่แล้วพยายามที่จะหาการ์ดตัว rare ๆนะครับมาเก็บไว้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของนักสะสมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะมาลุ้นกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะไป
เอาละครับหลังจากที่เรา นั่งฉีกซองขนมโคโครินะฮะก็ได้ออกมาเยอะขนาดนี้เลยนะครับทุกคนห่อบรรจุภัณฑ์มาอย่างพรีเมียมมากๆในตัวการ์ดเองเนี่ยฮะจะเห็นได้ว่านะครับมีการเขียนว่าเป็นตราโอเดงย่าอยู่บริเวณซ้ายบนเนี่ยทุกคนเห็นไหมฮะนั่นหมายความว่าโคโคริที่ได้แถมมาเป็นการ์ดของโอเดงย่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่การ์ดของโคโครินั่นเองไม่ว่าจะยังไงก็ตามถือว่าเป็นอีก part หนึ่งของโอเดงย่าที่ได้ทำขึ้นมาพรีเมียมมากๆครับเดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันไปจะฉีกซองทีละซองนะครับให้ทุกคนได้ดูว่ามีการ์ดอะไรอยู่ภายในซองบ้างนะโดยการคืออยากเก็บกระทั่งถุงบอกเลยว่าถุงพรีเมียมมากๆครับแล้วก็น่าเก็บมาก หลังจากเปิดออกมา unpack นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีสองฝั่งนะซึ่งก็จะประกบกันแบบนี้นะคนแต่ผมยังให้มันประกบอยู่อย่างนี้นะแล้วก็สีบริเวณตรงจุดนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีทองตัวนี้เป็นคิโคเท Samurai Trooper โอเดงย่า Power Card Collection นั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยววางเรียงเป็นเป็นพืชเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้างนะตัวการ์ดเนี่ยมาเรียงนะครับเพื่อที่จะมาเปิดลุ้นให้ทุกคนได้ดูโดยการหงายให้ทุกคนได้ดูทีละใบผมยังไม่รู้นะว่าอะไรแต่ทุกคนครับผมมาเจออันนี้มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นแนวนอนแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นของเล็กกะทำไมเขาถึงทำหลังไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยนะครับว่าสำหรับสองใบเนี้ยมันเป็นใบแบบไหนกันแน่ทำไมเขาไม่ทำมาแบบเดียวนะครับก็คือแบบที่เป็นคิโคเทต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมแกะมาซองที่หกเนี่ยผมมาเจอรูปปกหลังที่มันแตกต่างกันออกไปคือมันไม่เหมือนกับทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นการ์ด rare หรือไม่ rare ยังไงนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็เนี่ยดูดิผมแกะมามันก็จะเป็นการ์ดแบบเนี้ย คือด้านด้านหลังมันจะเป็นการ์ดแบบนี้ทุกคนการ์ดเนี่ยก็จะเป็นรูปคิโคเทหมดเลยครับนี่ฮะเห็นไหมทั้งหน้าทั้งหลังเป็นคิโคเทแต่อยู่ๆเนี่ยผมเปิดการ์ดนี้มาแล้วมันเป็นมันเป็นพิมพ์หลังแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะทุกคนอันนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันด้วยว่ามันคืออะไรกันแน่งั้นเดี๋ยวผมขอเรียงให้มันครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดลุ้นอันนี้กันว่ามันคืออะไรกันแน่เป็นการ์ตูนแห่งความทรงจำของพวกเราจริงๆเราดูผ่านทางช่องห้านะทุกคนแล้วก็ก่อนที่น้าต่อยเซมเบ้นะครับก็จะมาอยู่ที่ช่องเก้านะครับตอนนั้นก็แกะจนมาได้หมดนี่เลยนะครับก็คือวางอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ผมนี่เองนะครับวันนี้ต้องบอกกันว่าเป็นแพ็คทั้งหมดหนึ่งลังก็คือหนึ่งลังใหญ่ตัวการ์ดเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะมีการ์ดที่หน้าปกหลังเนี่ยมันจะมีเป็นแบบนี้ครับทุกคนก็คือเป็นแบบที่ชุดเกราะนะครับของซานาดะเรียวแล้วก็จะมีเป็นแบบของคิโคเทนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนี่ฮะเป็นแบบคิโคเทก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราจะมาดูให้มันชัวร์ๆมันแตกต่างกันยังไงเราจะมาเริ่มแกะอันแรกกันก่อนนะครับอันแรกนี่ฮะนะฮะมาลุ้นไปด้วยกันหนึ่ง สองป้าบตอนนี้เราจะมาแกะเป็นตัวนี้กันบ้างนะครับเป็นแนวนอน นี่ครับเฮ้ยแต่ เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมการ์ดมันดูแบบพรีเมียมมากๆเลยการทำสีการทำอะไรเนี่ยดูดิทุกคนพอเราพลิกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นคนละลักษณะเลยนะทุกคนเห็นไหมที่เขาเคลือบอยู่ในตัวการ์ดดูพรีเมียมมากๆ Samurai Trooper Odengya Power Card Collection ตัวนี้เป็น Object ของตัวร้ายโอ้โหเฮ้ยทุกคนสวยว่ะอย่างสวยอะอยากให้ทุกคนได้เก็บสะสมมาก เอ้า ได้เลเซอร์มาใบหนึ่งนี่ฮะ เอช พี แสนสี่นะครับ นี่ฮะ นี่เป็นเลเซอร์ครับ ได้เลเซอร์มาแล้วทุกคน อย่ามาได้ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ อย่ามาแตกตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะดราม่ากันหรือเปล่า นี่นะฮะ ใบต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอเรียงก่อน เฮ้ย การ์ดสวยว่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้แบบเก็บสะสมมากๆเลยครับ การ์ดชุดนี้ หนึ่ง สอง ปั๊ม หนึ่ง สอง ปั๊ม ข้างหลังอย่างเงี้ยบอกเลยว่าสวยนะ นี่ปั๊ม เห็นปะนี่เป็นชุดเกราะนะครับ Object ภาพจำสมัยก่อนกลับมาอีกครั้งก็เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับ Samurai Trooper เราต้องขอขอบคุณบริษัท เอส พี อาร์ ด้วยที่ได้ทำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ปั๊ม เฮ้ย เราได้เป็นสีทองนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์หกเก้า หนึ่ง สอง ป้าบเขาให้ ตัวของโกชู ได้เซจิมานะครับ อันนี้เป็นคิโคเทแน่นอนนะครับ คิโคเทใบเลเซอร์นะครับ เอาล่ะ เราเหลือสองชุดสุดท้ายครับ หนึ่ง สอง ปั๊ม เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ซองหนึ่งแถมให้สามใบเลยนะครับ ผมเรียกว่าซอง error แล้วกันนะฮะ โอ้โห แบบอันนี้คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเป็นใบที่ซ้ำนะทุกคน ก็ต้องบอกว่าเป็นใบที่ซ้ำ เฮ้ย ใบนี้มีสิทธิ์ลุ้นไม่ซ้ำว่ะ มีสิทธิ์ลุ้นว่ะ ไม่ซ้ำเว้ย คือได้สามใบอะแต่ใบนี้ไม่มี เราเรายังไม่เคยได้นะ อ่า โอเค โอเคเลย เอาล่ะ ทุกคนชุดสุดท้ายที่เราจะลุ้นครับ ไม่มีครับ เอส เอส อาร์ ศูนย์หนึ่ง จบแล้ว normal หมดนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นใบไม่ซ้ำเว้ย ไม่ซ้ำใบหนึ่งนะครับ ส่วนใบนี้ซ้ำนะ ใบนี้อยู่นี่ ก็สรุปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดแบบพิเศษนะครับ เอามาเรียงให้ทุกคนได้ดูสำหรับที่ผมได้มาในชุดนี้นะ พรีเมียมมากๆ แล้วหลายใบเนี่ยน่าจะเป็น เขาเรียกว่า Triple Rare Double Rare นะครับ หรือจะเป็น Rare แต่ Normal เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แล้วก็จะมีส่วนของ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งผมได้ เอส อาร์ มาสูงสุดเนี่ยจะเป็นตัวเสือนะครับ ก็เป็น เอส อาร์ หนึ่งห้า นะครับทุกคน ศูนย์หนึ่งห้า เป็นอันว่าจบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวขนมโคโครินักเก็ตรสสาหร่ายที่เป็น part เฟสกับโอเดงย่าที่เป็นการแถมการ์ด Samurai Trooper ใน part นี้นะ ต้องบอกกันว่าน่าจะเป็น part ที่สอง หลังจากที่ไม่ได้ผลิตมานานมากๆ part แรกเนี่ยก็จะเป็น part ในส่วนของขนม Samurai Trooper รสคาราเมล ซึ่งสมัยก่อนบริษัท เจ ซี เหรียญชัยก็ได้ผลิตออกมานำการ์ดมาแถมเช่นกันนะครับ part ที่สองของทางบริษัทนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่อง Samurai Trooper นะฮะตอนนี้ผมได้มานะฮะนี่ฮะ ก็ได้มาค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรครับสำหรับชุดนี้หนึ่งลังนะครับก็จะมี normal rare double rare triple rare แล้วก็ super rare นะครับแต่ เอส เอส อาร์ ผมไม่มีนะนี่ฮะก็ได้ super rare มาก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนก็เรียกว่าหายากในระดับหนึ่งแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้ลุ้น เอส เอส อาร์ เพราะว่าเปิดมายังไม่เจอ เอส เอส อาร์ นะแต่ว่าน่าจะเจอเป็นแนวแบบ triple rare กับตัว double rare มากกว่านะครับซึ่งก็ลายก็สวยงามมากๆนะทุกคนลองดูนะถือว่าเป็นขนมที่เก็บเรื่องราวความทรงจำไว้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับโอเดงย่านั่นเองเอาล่ะทุกคนก็ การรีวิวในครั้งนี้นะฮะต้องบอกกันว่าค่อนข้างพิเศษมากๆครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ขอบคุณทางบริษัท เอส พี อาร์ Food แล้วก็ขอบคุณทางคุณแซมแล้วก็ขนมดีๆที่มอบให้นะต้องบอกกันว่ารสสาหร่ายก็ถือว่าอร่อยมากๆนะครับเรามาเจอกันใหม่สำหรับการรีวิวขนมของทางบริษัท เอส พี อาร์ Food ครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยในอนาคตนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ